สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกข้อมูลชุดล่าสุดกันนะคะ วันนี้มีภาพที่แบบน่าสนใจมากเลย ตลาดหุ้นสหรัฐ S&P 500 นี่พุ่งทำสถิติใหม่เลยนะคะ ทะลุ 6,280 จุดไปแล้ว
ครับ Dow Jones ก็ขึ้นด้วย ดูเหมือนจะดีไปหมด
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีความกังวลเรื่องนโยบายการค้า โดยเฉพาะกำแพงภาษีที่อาจจะกลับมาอีก
ครับผม ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งบทวิเคราะห์เรื่อง AI ที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลัก แล้วก็เรื่องความเสี่ยงทางการเมืองนี่แหละครับ รวมถึงมุมมองจาก Wall Street เองด้วย
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันว่าอะไรมันค้ำตลาดอยู่ แล้วความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยมันน่ากังวลจริง ๆ แค่ไหน
เป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยครับ ด้านหนึ่งก็คึกคักมากเรื่อง AI เนาะ แต่อีกด้านก็มีความไม่แน่นอนทางการเมือง โดยเฉพาะนโยบายการค้านี่แหละครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากปัจจัยบวกก่อนเลยไหมครับ เรื่อง AI
ได้เลยค่ะ เรื่อง AI นี่คือกระแสแรงจริง ๆ โดยเฉพาะหุ้นอย่าง Nvidia เนี่ย โอ้โห สร้างประวัติศาสตร์เลยนะคะ มูลค่าทะลุ 4 ล้านล้านดอลลาร์เป็นบริษัทแรกเลย มันสะท้อนอะไรบ้างคะตรงนี้
ครับ มันสะท้อนเม็ดเงินลงทุนมหาศาลเลยครับ ที่กำลังจะไหลเข้าสู่โครงสร้างพื้นฐาน AI คือพวกบริษัทเทคใหญ่ๆ Microsoft Meta Amazon Alphabet เนี่ยเขามีแผนจะลงทุนรวมกันแบบประมาณ 350,000 ล้านดอลลาร์เลยนะครับ ปีงบหน้า
โห เยอะมาก
ใช่ครับ ซึ่งหัวใจสำคัญก็คือชิป AI ประสิทธิภาพสูง แล้ว Nvidia ก็คือผู้เล่นหลักตรงนี้เลย ผลกระทบมันก็เลยส่งต่อไปถึง supply chain ด้วย โดยเฉพาะ TSMC ครับ
อ๋อ TSMC ที่ผลิตชิปให้ทั้ง Nvidia แล้วก็ Apple ด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าตัวเลขเขาก็น่าสนใจเหมือนกัน รายได้เดือนมิถุนายนโตเยอะเลย
ถูกต้องครับ โต 39%เลย สูงกว่าที่คาดไว้ด้วย แล้ว CEO ของ TSMC เองก็ออกไปยืนยันเลยนะครับว่า ความต้องการชิป AI ตอนนี้คือ สูงกว่ากำลังการผลิตอย่างมีนัยยะสำคัญเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับผม เขาก็เลยยังคงเป้าการเติบโตยอดขายปี 2025 ไว้ที่ระดับกลางๆ 20%ด้วยครับ โดยเหตุนี้แหละครับ TSMC ถึงประกาศแผนลงทุนใหญ่เลย สร้างโรงงานเพิ่มมูลค่ากว่า 1 แสนล้านดอลลาร์นะครับ
อือหือ ก็ต้องลงทุนเพิ่มกันน่าดูเลยนะคะ ทั้งในสหรัฐ ญี่ปุ่น เยอรมนี แล้วก็ที่ไต้หวันเองด้วย
ใช่ครับ แต่ก็มีเสียงเตือนจากนักวิเคราะห์เหมือนกันนะครับ เรื่องอัตรากำไรที่อาจจะลดลงมาหน่อย หรือความเสี่ยงที่พึ่งพิงลูกค้ากลุ่มสมาร์ทโฟนอย่าง Apple มากไป ท่ามกลางความกังวลเรื่องภาษีนี่แหละครับ
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจ แม้ AI จะดันตลาดอยู่ แต่ความเสี่ยงอื่นก็มองข้ามไม่ได้จริง ๆ นะคะ ซึ่งก็นำมาสู่เรื่องต่อไปเลย คือความกังวลเรื่องนโยบายการค้าของโดนัลด์ทรัมป์ที่หลายคนมองว่านี่คือความเสี่ยงใหญ่สุดตอนนี้เลย
ครับผม กรณีล่าสุดที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องบราซิลใช่ไหมครับ ที่มีการขู่จะเก็บภาษีนำเข้าถึง 50%
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ดูมันมีอะไรแปลกๆนะคะ เหมือนไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว
ใช่ครับ คือเหตุผลที่หยิบยกมามันดูเป็นการเมืองมากกว่า เกี่ยวกับการกดดันรัฐบาลบราซิลเรื่องคดีของอดีตประธานาธิบดีโบโซนารู
อ๋อเหรอคะ
ครับ และที่มันแปลกอีกอย่างคือ ปกติการตั้งกำแพงภาษีเนี่ยมักจะใช้กับประเทศที่สหรัฐขาดดุลการค้าเยอะๆ ใช่ไหมครับ แต่กับบราซิลเนี่ยสหรัฐเกินดุลอยู่แล้ว
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับ มันเลยยิ่งดูเหมือนว่าแรงจูงใจเป็นการเมืองมากกว่าเรื่องการค้า นักวิเคราะห์อย่างซีเวนโอซันถึงก็บอกว่านี่เป็นสัญญาณอันตรายเลยนะ ว่าประเด็นอะไรก็ตามที่ทรัมป์สนใจเนี่ยอาจจะถูกเอามาเป็นเครื่องมือทางการค้าได้หมดเลย
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ผลกระทบก็เห็นทันทีเลย ค่าเงินเรียลบราซิลร่วงเลย แล้วบราซิลก็ขู่จะตอบโต้ด้วย
ครับ นอกจากบราซิลก็ยังมีชื่อประเทศอื่น ๆ อีกนะครับ ที่อยู่ในข่ายโดนขู่ ทั้งฟิลิปปินส์ บรูไน มอลโดวา แอลจีเรีย ลิเบีย อิรักศรีลังกา แล้วก็เป้าหมายเดิมๆอย่างจีน อินเดีย EU ก็ยังอยู่
ค่ะ ความตึงเครียดตรงนี้มันก็เลยทำให้มุมมองใน Wall Street แตกต่างกันชัดเจนเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่เลยครับ เหมือนมีสองค่ายใหญ่ ๆ เลย ค่ายหนึ่งก็ยังค่อนข้างมองบวก หรืออาจจะเรียกว่ายังไม่กังวลเท่าไหร่ กับอีกค่ายที่เริ่มกังวลชัดเจน มองว่าตลาดชะล่าใจเกินไปหรือเปล่า
ฝั่งที่ยังมองบวกนี้เขาคิดยังไงคะ เขามองว่าตลาดแข็งแกร่งพอ หรือว่าคิดว่าสุดท้ายคงไม่ทำจริง
ก็มีหลายมุมครับ บางส่วนก็เชื่อว่าตลาดพิสูจน์ตัวเองแล้วว่ายืนได้ บางส่วนก็อาจจะหวังว่าสุดท้ายจะมีการเจรจา หรือทรัมป์อาจจะไม่ทำตามที่ขู่ทั้งหมด อย่าง UBS ก็มองว่าถ้ามันมีความชัดเจนออกมาสักทางเนี่ย มันก็น่าจะดีกว่าความไม่แน่นอนตอนนี้
อืม
ส่วน HSBC ก็ยังแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักหุ้นสหรัฐอยู่นะครับ คาดว่าผลประกอบการ Q2 น่าจะดีกว่าคาด แล้วก็ยังหวังเรื่อง Fed ลดดอกเบี้ย 2 ครั้งในปีนี้ได้อยู่
แต่ฝั่งที่กังวลนี่สิคะ อย่างเจมี่ไดมอนด์จาก JP Morgan ก็เตือนแรงเหมือนกันว่าตลาดชะล่าใจ
ครับ เตือนแรงเลยแล้วก็มีนักวิเคราะห์อย่างทอมเอเซจาก The Seventh Report ที่มองว่ามันยากมากที่จะมีความชัดเจนเรื่องภาษีก่อนวันที่ 1 สิงหา ซึ่งถ้ามันไม่ชัดเจนเนี่ยอาจจะกระทบการตัดสินใจลดดอกเบี้ยของ Fed ทั้งเดือนกรกฎาและกันยาเลยนะครับ
อ้าว งั้นก็แปลว่าดอกเบี้ยสูงอาจจะลากยาวไปอีก
มีความเป็นไปได้ครับ แล้วกรณีบราซิลเนี่ย Barclays ก็ชี้ว่ามันบ่อนทำลายความเชื่อมั่นของคู่ค้าอื่น ๆ อย่างแรงเลย
ก็น่ากังวลนะคะ เพราะถึงจะเจรจากันได้ แต่ต่อไปใครจะกล้ารับประกันอะไรได้อีก
ถูกต้องครับ นอกจากนั้นยังมีสัญญาณเตือนทางเทคนิคด้วยนะครับ อย่างแดนวอนทรูปสกี้ก็มองเห็นหน้าต่างแห่งความผันผวนที่อาจจะเปิดช่วงกรกฎาถึงตุลา เพราะตลาดมันซื้อมากเกินไปหรือ overbought
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ แล้วก็อาจจะต้องการตัวกระตุ้นใหม่ๆ ไม่งั้นอาจจะเห็นการพักฐาน ซึ่งก็คล้ายๆกับมุมมองของฟวัตรศักซาดาจาก City Index ส่วน Goldman Sachs ก็แนะนำแบบกลางๆว่า ยังไม่ควรรีบเทน้ำหนักไปทางไหนเป็นพิเศษ
เข้าใจเลยค่ะ ภาพรวมตอนนี้ก็คือ ตลาดหุ้นยังได้แรงหนุนจาก AI แต่ก็เจอกับความเสี่ยงใหญ่เรื่องนโยบายการค้าที่คาดเดายากมาก แล้วนักลงทุนใน Wall Street เองก็มองต่างกันสุดขั้วเลย
ครับผม จุดที่น่าคิดต่อก็คือ แม้ตลาดโดยรวมอาจจะยังไม่ได้panic กับเรื่องภาษีมากนัก อาจจะเชื่อว่าคู่ค้าหลักคงเจรจาได้ หรือพื้นฐาน tech ยังดีอยู่ แต่คำถามคือไอการที่เอาเรื่องการเมืองมาเป็นเครื่องมือต่อรองทางการค้าแบบเนี้ยแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ย
ค่ะ
มันจะกระทบการตัดสินใจลงทุนระยะยาวต่อไปยังไง โดยเฉพาะเรื่องความเชื่อมั่นความแน่นอนเนี่ยครับ นี่อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่นักลงทุนต้องคิดหนักขึ้นในอนาคตนะครับ